คนแต่ละคนก็มีของรักของชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบสะสมพวกนาฬิกาเก่า บางคนก็สะสมแสตมป์สะสมธนบัตรเก่าๆ เหรียญบาทเก่า ในทัศนคติของพ่อ พ่อมีความคิดเห็นอย่างไรคะพ่อ
พระพุทธศาสนานะเป็นศาสนาที่สอนให้ทำพูดคิดอย่างมีเหตุผล ถ้าเรายังไม่ได้ศึกษาคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้ามีมาในพระไตรปิฎกเนี่ย เมื่อก่อนแล้วเราก็สะสมโน่นนี่สะสมพระเครื่อง แล้วเรามาคิดดูตามเหตุผลเนี่ย ถ้าเราตายไป สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทิ้งไว้ในโรงแรมโลก ใช่ไหม เราไม่สามารถจะเอาติดตัวไปด้วยได้ แต่สิ่งที่เราติดตัวนำติดตัวไปด้วยได้ ทุกภพทุกชาติในอนาคตก็คือปัญญา ปัญญาคืออะไรอ่ะ คือความเข้าใจ หรือรู้ชัด รูปนามที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารเนี่ย ด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป สิ่งเหล่านี้ <coughs> ทำให้เรา นำติดตัวไปด้วย ที่จิตใจของเราเนี่ยนะ ตายไปแล้วเราไปเกิดชาติหน้า เราก็มาศึกษา พิจารณาตรงลักษณะรูปนาม พิจารณาโดยอุบายอันแยบคายเขาเรียกโยนิโสมนสิกาละ โยนิโสมนสิการเนี่ยนะ ถ้าไม่มีการพิจารณาโดยอุบายอันแยบคาย หรือโยนิโส มนสิกาละ หรือโยนิโสมนสิการเนี่ย ก็จะบรรลุไม่ได้ อันนี้ไปตรวจสอบดูได้ใน ปฐมเสขสูตร ปฐมเสขสูตรนะ ไปกดมือถือดูได้ ต้องมีการพิจารณา โดยแยบคายหรือโยนิโสมนสิการเนี่ย คือพิจารณาว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนก็ไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่ว่าไม่งามก็ไม่งามเนี่ยนะ คือเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปเนี่ย ก็เรียกโยนิโสมนสิการ เพราะฉะนั้นเราพิจารณารูปนามของเราอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่สุดอยู่แล้ว เราสั่งสมปัญญา ปัญญาเทียวประเสริฐกว่าทรัพย์ในพระพุทธเจ้าตรัสนะ ปัญญาเทียว ประเสริฐกว่าทรัพย์ คือหมายความว่าเราสามารถนำไป สู่ภพหน้าได้เพราะนั้นเนี่ยเรากำลัง คุยสนทนาธรรมะเนี่ยอย่างลูกก็พิจารณาเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป เนี่ยสั่งสมนะไม่ใช่พิจารณาแค่นี้จะหรือว่าปี2ปี3ปีจะบรรลุนั่นนี่มันยังไม่ได้มันต้องนานอุปมาดุจจับด้ามมีดอะ ถากไม้อะต้องจับเป็นจิรการภาวนานิรันตรภาวนา จนกว่าจะเห็นด้ามมีดสึกใช่ไหมหรืออย่างน้อยจะจับทุกวันในเช้าจดเย็นเนี่ย60 ปี ตั้งแต่ อายุ20จนถึงนู่นอ่ะ80 60 ปีใช่ไหมจึงเห็นด้ามมีดสึกนี่ไงสิ่งที่ควรสะสมที่สุดอ่ะคือปัญญา รู้ลักษณะรูปนามที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงไปสะสมอย่างอื่นมันก็ดีแต่สู้สะสมปัญญาไม่ได้เพราะฉะนั้น สะสมดีที่สุดคือ การเจริญปัญญาคือพิจารณารูปนามที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง